พวกเรางานเข้าแล้ววะแม่งกดมาเจอทีม เอ็ก ไอ ตอนสอบเลื่อนแรงซะได้อะไรจะซวยขนาดนี้วะเจอแบบนี้แม่งก็ต้องทำใจอะนะ นัดนี้เราแพ้ไม่ได้ซะด้วยสิ ใครมีแผนอะไรแนะนำไหม ฉันว่าลุยแม่งเลยดีกว่าไหมกูมีความคิดดีๆว่ะเอางี้ละกันเอาหน้าไปเล่นกลางเอากลางไปเล่นหลังเอาปีกไปเล่นหน้าเอาแบ็คไปเล่นเซนเตอร์แล้วก็ครึ่งหลังมาก็เปลี่ยนแบ็คออกสองข้างพูดเชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ย อืมตามนั้นแล้วกัน ป่ะลุยไปให้เขาตบ อืมไอสัตว์เผาแรงกัน อืมกูไม่น่ารอดอะไรไอ้เหี้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel FIFA What the Fuck นะครับอยู่กับผมแล้วก็เกม FIFA Online สาม อีกแล้วนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาดู channel นี้เป็นครั้งแรกนะครับผมขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมเนี่ยชื่อไวนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดการ์ด World Best กันนะฮะโอ้โหซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะเป็น ไอ ดี ของคุณมาโม่นะฮะส่งมาให้เปิดนะผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สำหรับการ์ด World Best นะฮะผมเนี่ยเคยเปิดมาแล้วใบหนึ่งนะเป็น ไอ ดี ของผมเองนะฮะตอน Engine เก่าแล้วนะครับใบนั้นนะผมจำได้ว่าได้อินเนต้านะเอออินเนต้านะครับแล้วก็ใบนี้ฮะเป็นใบที่สองนะที่ผมจะมาเปิดนะฮะในวันนี้นะฮะซึ่งสำหรับเกม FIFA Online สามเนี่ยผมเนี่ยเคยเปิดได้ World Best มาแล้วประมาณสามตัวนะฮะจากการ์ด World Best หนึ่งใบนะฮะแล้วก็จากการ์ดเอ่อ Level Up ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าใบไหนแต่ว่าเป็น top สิบรวม World Best นะฮะก็สองตัวจะได้เอ่ออินเนสต้ามาสองตัวนะฮะแล้วก็ได้ดาวิดวิจ้าอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับเจ้าของ ไอ ดี นะฮะเขา request มานะฮะว่าอยากได้ เจอหลาด เอ็ก ไอ นะฮะราคาประมาณ หกร้อย เอ็ม นะซึ่งผมเนี่ยคิดว่าเจอหลาด เอ็ก ไอ เนี่ยมันถูกไปนะฮะวันนี้ผมจะมาจัดอิบา เอ็ก ไอ ให้เขาไปเลยแล้วกันนะฮะส่วนเขาจะไปขายซื้อเจอหลงเจอหลาดอะไรก็เรื่องของเขานะฮะก็มาลุยกันเลยครับการ์ด World Best นะฮะโอ้โหแม่งโคตรรู้สึกดีเลยนะฮะได้มาเปิดการ์ด World Best เนี่ยก็วันนี้นะฮะผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะได้สูตรขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะว่าจะได้ตัวดีๆนะผมก็เลยเข้าไปหาข้อมูลใน Google นะครับว่าเปิดการ์ด World Best ยังไงให้ได้ตัวแพงๆนะซึ่งมันก็มีจริงว่ะก็สูตรนี้เลยฮะกดค้างไว้นะให้เมาส์หายนะแล้วก็ปล่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ตัวไหนนะครับเอาการ์ด World Best ขอต้องแพงอิบบ้ามาไปจิตเคแล้วเป็นว่าสามร้อยสามสิบห้าล้านว่ะ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ถึงจะไม่ได้เจอหลาดแต่ก็ไม่ได้ตัวแบบถูกๆนะ พวกชไนดงชไนเดอร์อะไรอย่างงี้นะ ก็ถือว่าอาจจะรอดตัวไปนะครับ ก็อาจจะไม่โดนด่ามากนะ ก็โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะฝากไว้ประมาณเท่านี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพลงประกอบเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปให้นะ ถ้าเกิดเพลงไหนเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ผมจะแปะไว้ให้นะฮะ แต่ว่าถ้าเพลงไหนไม่แน่ใจนะผมก็อาจจะไม่แปะนะครับ เพราะว่าผมก็เสียวช่องบินเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเกม FIFA Online สามนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ เจอกันครับผม